สวัสดีค่ะ หลายคนสงสัยว่าฉากนูดของชเวฮยองใน The Glory ได้ใช้ตัวแสดงแทนหรือไม่ เรียกได้ว่าร้อนแรงยืนหนึ่งได้รับความนิยมไปทั่วโลกค่ะสำหรับซีรีส์เรื่อง The Glory ที่ล่าสุดได้ทะยานขึ้นอันดับ 1 บนชาร์ต Top 10 หมวดรายการทีวีภาษาต่างประเทศทั่วโลกของ Netflix เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังสตรีมได้เพียง 3 วันเท่านั้น เป็นการปิดฉากมหากาพย์การล้างแค้นที่โลกต้องจดจำด้วยบทสรุปที่สมบูรณ์แบบ สมเหตุผลและสมจริงทำออกมาได้โดนใจผู้ชมเป็นอย่างมาก ความทุ่มเทของนักแสดงและทีมงานก็ผลิตออกผลเป็นการตอบรับอย่างมหาศาลจากแฟนๆ อย่างไรก็ตามยังมีเรื่องให้แฟนๆ ได้พูดถึงทั้งพล็อตเรื่องและการแสดงของทุกคนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากนูดของชเวฮยองจองกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ซึ่งหลายคนสงสัยกันว่าชาจูยองได้ใช้ตัวแสดงแทนสำหรับฉากเปลือยของเธอหรือเปล่า เรื่องราวเริ่มขึ้นในวันที่ 14 มีนาคม 2023 เมื่อยูทูบเบอร์อีจีโฮโพสต์วิดีโอพูดคุยถึงฉากเปลือยของชเวฮจองว่าใช้ CG หรือเปล่า โดยเขาอธิบายว่าความสนใจอยู่ตรงที่ชเวฮยองจอง เธอได้ถ่ายฉากนูดด้วยตัวเองหรือไม่เขามีความคิดเห็นต่อว่าชาจูยองได้ใช้ตัวแสดงแทนเหตุผลก็คือ ชื่ออีโดยอนระบุชัดเจนว่าเป็นนักแสดงแทนของชเวฮยองจองในเครดิตตอนท้ายของ The Glory และเพื่อเป็นการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับฉากนี้อินโจฮอค่ะ จึงได้พูดคุยกับคิมดูโฮผู้เชี่ยวชาญด้านกราฟิก ซึ่งเขาได้อธิบายว่าเมื่อดูจากตำแหน่งของไหล่และทิศทางของแสงมีความเป็นไปได้สูงที่จะใช้ CG เมื่ออีจินโฮถามว่าหมายความว่าพวกเขาใช้ตัวแสดงแทน และแทนที่หน้าด้วยดาราสาวหรอ คิมดูโฮตอบว่า ฉันคิดว่าพวกเขาใช้ CG และ Deepfake แม้ว่าพวกเขาจะพยายามทำให้เหมือนทุกอย่าง แต่มันก็มีความแตกต่างอย่างเส้นผมที่ยื่นออกมา และนี่ค่ะก็เป็นฉากภาพนู้นของชเวฮยองจองใน The Glory ที่หลายๆคนสงสัย ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ